โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเพชรบุรีนะไปซื้อขนมหม้อแกงนะครับซึ่งจุดหมายปลายทางเราก็คือไปซื้อหม้อแกงที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะครับคือหาเรื่องออกไปเที่ยวนั่นแหละเนาะ ตอนนี้ผมกำลังรวมเครื่องอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ เดินทางไป ตอนนี้ก็เวลา 4 โมง บ่าย 2 7 นาทีนะเดี๋ยวผมต้องไปรับแฟนที่ศาลายาเนาะ แล้วก็วิ่งเข้าพระราม 2แล้วออก ไปเพชรบุรีเลยอาจจะเลยไปชะอำนิดนึงนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว ไปเริ่มกันเลย ตอนนี้ก็ออกมารับแฟนแล้วก็กำลังเดินทางออกไป เพชรบุรีนะครับ วิ่งออกสาย 4อ่ะ วิ่งออกสาย 4วิ่งไปออกมหาชัยครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 2:45ไม่รู้ถึงกี่โมง แล้วเราก็กำลังวิ่งไปอยู่เส้นอ้อมน้อยนะแล้วก็เดี๋ยวไปตัดเข้า เป็นเข้ามหาชัยครับ รถเยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ถนนพระราม 2นะครับเกือบถึงมหาชัยแล้ว อีกประมาณ9 กิโล ค่อนข้างร้อนนะ ตอนนี้ก็ บ่าย 33 นาทีครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงเส้นพระราม 2แล้วนะ รถก็เยอะอยู่ บ้านแพ้วตรงไป เพราะว่า นี่ก็อยู่ แม่น้ำท่าจีนละแป๊บเดียว จะอยู่ท่าจีนละ รถเยอะมาก ขาออกอะเนี่ย เรียกว่าวัดอะไรก็ไม่รู้ วัดเกศมณีสารามอะไรสักอย่าง รถเยอะจัง นี่เริ่มเข้าใกล้เขตสมุทรสงครามแล้วนะ รถก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ดูฝั่งขาเข้ากรุงเทพรถติดมาก หวังว่าตอนเย็นขากลับคงจะไม่ติด ตอนนี้ก็ ถึงเขตนาเกลือแล้วนะ ถ้าเห็นนาเกลือก็เริ่มเข้าเขตสมุทรสงครามแล้ว ตอนนี้น้ำมันเราก็ใกล้หมดแล้ว เราต้องหาปั๊มเติมก่อน แล้วเราก็เจอปตท. รถเยอะมาก คิดว่าถังนี้น่าจะถึงปราณ อยู่ตู้ไทยพาณิชย์พอดี ตอนนี้ก็เติมถังแรกนะ เต็มถังน่าจะ500กว่าบาทหรือ31.80 นะครับ ตอนนี้ทั้งหมด400 บาท 12 ลิตร ตั้งแต่ตะกี้ตอนออกตอนมันแจ้งเตือนคือมันกระพริบแล้วนะ ก็เดินทางกันต่อขึ้นเลย น่าจะเหลือค้างไว้อยู่ ก็ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่สมุทรสงครามแล้วนะ ก็จะหา KFC กินหน่อยไม่เจอ KFC เลย ฝั่งนู้นก็ยังคงรถติดอยู่ ก็ถึงนาเกลือครับก็เป็นจุดที่บ่งบอกว่าอยู่ สมุทรสงครามนะ ก็มีป้ายบอก ยินดีต้อนรับสู่สมุทรสงครามนะครับ ก็เป็นจุดทางแยก ที่จะไป หลามพวานะครับ เพชรบุรีเราก็ตรงไปนะ ตรงยาวๆครับ รถก็ไม่ค่อยติดละ นี้เราก็ ถึงแม่กลองแล้วนะ อีกน่าจะอีกประมาณ20 โลก็น่าจะถึงแยกวังมะนาวแยกที่ เป็นจุดตัดระหว่างเพชรกับไปลาดลีนะ ก็เริ่มโล่งแล้ว เริ่มเห็นเขาแล้วนะ ใกล้เข้าเพชรบุรีแล้วนะครับ ถือว่าไวอยู่เนี่ย เพิ่งจะ4 โมงเอง ของจริงมาตอนบ่ายสาม บ่ายสาม เริ่มเห็นภูเขาแล้ว ภูเขาแล้วนั่นน่าจะเป็นเขาพะเนินทุ่ง แล้วขวาก็เป็นไปนครปฐมนะครับ แล้วเราก็เข้าเขตเพชรบุรี หาดชะอำ แก่งกระจานนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเขาย้อยแล้วนะ จากที่สังเกตจากความขวามือนะ น่าจะเป็นเขาย้อยหรือเขาอีบิด แถวๆนั้นแหละ รถก็ค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้เวลา 4:18 น.เนาะ ขับมาเรื่อยๆเนาะ หาดชะอำ อีก64 โล หาดเจ้าสำราญ43แหลมผักเปี้ย49นี่ก็เขาย้อยอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ก็ เข้าสู่เขาวังแล้วนะ ข้างหน้าก็เป็นเขาวังแล้ว เวลา 4:30 ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพจากนครปฐมมานี่ก็ ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ รวมพักด้วยเนาะ ความเร็ว แล้วก็เขาวางนะเจอแยกขวานี่ก็ ไปเส้นลงใต้ประจวบเนาะ พักเลนทำไมวะเนี่ย โอ้ แล้วเดี๋ยวเจอทางขวาก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยเนาะ เป็นทางเบี่ยงขวาเข้าไป ข้ามอีกประมาณ40 กิโลนะ หรือว่าน่าจะประมาณ20 นาที ประมาณนั้นเนาะประมาณ20-25 นาทีครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นทางเข้าชะอำแล้วนะ ซึ่งทางเข้าชะอำเนี่ยมันก็จะทะลุไปหัวหินได้นะ เป็นทางตรงยาวไปเลย เข้ามาทางหาดชะอำเหนือนะ เป็นทางหัวหาดเลย รถก็มีอยู่แต่ไม่ได้เยอะมาก ครับไม่รู้ตอนเย็นกว่านี้ก็ จะติดหรือเปล่าตอนนี้มัน 4:58นะก็ตีไป5 โมงเลยแล้วกัน นี่ครับ เดี๋ยวก็มาหัวหาดเลย นี่นะ ชายหาดชะอำเลี้ยวซ้ายไปก็ไม่มีหาดแล้วนะ เป็นแบบ เป็นเหมือนหาดปึกเตียนอะ มันจะ เป็นหินหมดแล้ว เขาก่อไอ้นี่ไว้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีหาดอยู่นะ ครับตอนแรกมาก็เจอหินเลยไม่รู้แม่ง จะต่อทำไมก็ไม่รู้เสียเลยเสียวิวหมดเลยนะเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนซื้อส้มตำนั่งเก้าอี้ ที่พักนะครับเดี๋ยวสักทุ่ม6 โมงเกือบทุ่มค่อยกลับโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ ชะอำก็ไม่รู้ว่าเสาเขาน่าจะทำที่กันคลื่นนะ น้ำค่อนข้างใสนะน้ำไม่ค่อยขุ่นมาก นะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะ นี่นะครับ คนไม่ค่อยเยอะเลย นี่เดี๋ยวผมก็กลับกรุงเทพประมาณทุ่ม นะไม่เกินทุ่มว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อของฝากอีก นะครับนี่ก็บรรยากาศ เนาะ บรรยากาศ ชะอำครับคนไม่ค่อยเยอะ นี่ครับขับมา2 ชั่วโมงนะจาก นครปฐม นี่ก็ นะครับ มากิน 5:14 รอ อาหารนะ นี่ครับเขาต่อเข็มนะ ทำกั้นคลื่นอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ งั้นเดี๋ยวผมไปกินก่อน ตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วนะ ส้มตำ ตำถาด ไก่ข้าวหอยนะครับ โล150ครึ่งโล150ก็เดี๋ยวกินกันก่อนแล้วกัน ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินทางกลับนะครับ ตอนนี้เวลาเกือบ1 ทุ่มแล้ว 6:40 ตอนนี้เราอยู่ชามนะเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับระยะทาง180 กิโลนะเดี๋ยวไปแวะซื้อของฝากแม่กิมไลท์ด้วยนะครับ โล่งหมดแล้วนะครับเขาก็ กลับกันหมดแล้ว ออกจากชะอำแล้วนะกำลัง ขับรถเข้า สู่ เส้นหลัก วันนี้ตลาดวันนี้ชะอำค่อนข้างเงียบนะคนไม่ค่อยเยอะ ยิ่งตอนเย็นนี่ ไม่มีเลยแบบแทบร้างนะครับ แต่เมื่อตอนเย็นเนี่ยรถเยอะมากเลย ก็ใกล้เข้าสู่เขาวังแล้วนะ กับตัวเมืองแล้ว ถึงอำเภอบ้านลาดแล้ว บิ๊กซีตรงนี้แล้ว หน้า ก็เขาวังแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่เขาย้อยนะ ตอนนี้ 1 ทุ่ม 44 กิโลเอ้ย 44แล้ว ทุ่ม 44 นาทีนะ นี่ก็เขาย้อยอยู่ทางขวามือ เขาย้อยอยู่ขวามือนะครับ ใช่ดีเนี่ย ตอนนี้ข้างหน้าก็ถึงแยกวังมะนาวแล้วนะเป็นทางแยกที่ออกตัดไปยังพระราม 2แล้วก็ ตรงไปลาดลีนะครับซึ่งเราเนี่ยจะตรงไปลาดลีนะ เราไม่อยากไปรถติดพระราม 2ครับมันมุดยาก ผมยอมอ้อมนิดนึงครับ ดูจากรถข้างในแล้วก็น่าจะรู้แล้วพระราม 2น่าจะติด ก็ ยาวๆเลย ตามทางเลยนะ แล้วก็ออกจาก เพชรบุรีอย่างเป็นทางการ เข้าสู่จังหวัดราชบุรี ตอนนี้ก็ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ นครปฐม ศาลายานะ นี่เส้นบรมครับ บรมราชินีนาถ รถค่อนข้างเยอะทำ รถคอมบนเดินไม่ได้รถเยอะ โคตรเยอะ นี่ประมาณ กี่โลเธอมา10กว่าโลถึงบ้านเธอ มา10 กว่าโลเนาะก็ถึงแล้ว ถ้าไม่ติดไปขับอ้อมมั่วซั่วก็น่าจะถึงไว แล้วรถวันนี้รถเยอะด้วยนะไม่รู้เขาออกไปไหนกัน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย ตอนนี้ก็ใกล้ เราถึง บ้านแล้วนะก็มาสรุปค่าใช้จ่ายกันวันนี้กันนะครับก็ หมดไป 1,500หมดไป 1,500เนาะ รวมค่าน้ำมันก็400 บาท ครับแล้วก็ ค่าน้ำมัน400 บาท ค่ากินอีก500ค่าจิปาถะอีก200ครับแล้วก็ค่าของฝากอีกประมาณ400 300 400นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ไปแล้ว